Twitching. I think
พ่อหนูว่ามันยังขยับอยู่เลยอ่ะโอ้ยเป็นปกตินะลูกไม่เห็นเป็นไรเลยอ้าวเฮ้ย เอาจริงนะครับก็ใกล้ๆคริสต์มาสแล้วด้วยนะผมก็เลยคิดว่า คุณลุงวอลเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นซานตาคลอสปลอมตัวมาก็ได้นะทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ What Remain of Edith Finch ก็เป็น part ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่หน้า ที่ไว้อาลัยแล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันนะของคุณลุงวอลเตอร์หรือว่าคุณปู่นั่นเองนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคุณปู่วอลเตอร์เนี่ยมันตายร้ายดียังไงนะครับเราก็กำลังจะไปดูกันว่า เขาบันทึกอะไรไว้ในสมุดเล่มที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยถ้าใครพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมหยิบขนมหยิบป๊อปคอร์นหยิบนมหยิบน้ำหยิบใจหยิบให้เธอไปแต่เธอก็ไม่เอาขอบคุณครับ ไปลั่นกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณปู่วอลเตอร์นั้นเก็บซ่อนอะไรเอาไว้ อะไรอ่ะ
Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years.
ลาก่อนทุก คน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันอยู่ใต้นี้มา30 ปีแล้ว หา
On that first day,
เดี๋ยวใต้นี้คือที่นี่เหรอ
after the shaking started, I didn't think I'd survive a week.
เดี๋ยววันแรกนั้น มันสั่นแรงมาก ฉันไม่คิดว่าฉันจะอยู่ได้ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำ อะไรอ่ะอะไรสั่นเอ่ยแล้วทำไมต้องลงมาข้างล่างอ่ะ
But after a few days, I settled into a routine.
งงงวย แต่ว่าหลังจากผ่านไปไม่กี่วัน ฉันก็เริ่มจะชิน เอ๊ะแล้วกินอะไรเนี่ยทุกคนครับเราแกะอะไรอยู่ก่อน เสร็จยังโอ้ ผมลากจนหมดเมาส์แล้วเนี่ย อ๋อมันต้องหมุนทุกคนครับ
Having a schedule,
ผมก็ลากซะโถเอ้ย
living for today.
มี ตารางสำหรับทุก
I always expected to be dead tomorrow.
วัน ฉันก็คิดว่าฉันอาจจะตายวันพรุ่งนี้ตลอดเลย
But if you wait long enough, you get used to anything.
แต่ถ้า นายรอนานพอ นายก็อาจจะได้รู้อะไรบางอย่าง โอ้แล้วมันต้องรอถึงในนี้ หา
Even a monster on the other side of the door starts to feel normal.
แม้แต่ไอสัตว์ประหลาดนั่น ที่อยู่อีก ฟากหนึ่งของ
Almost friendly.
น่าจะเป็นเพื่อนกับฉันเพียงตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย สัตว์ประหลาดเหรอ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
And then one day,
สัตว์ประหลาดที่ อยู่ข้างนอกเหรอ
everything just
แล้ววันหนึ่ง มันก็เงียบลง
stopped.
มันหยุด ฮะ อ้าวหยุดสั่นแล้วนี่
Whatever that thing was, it was gone.
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแหละแต่มันไป แล้ว
Maybe it got tired of waiting.
มันอาจจะเหนื่อยที่จะต้องรอฉันก็ได้
Or maybe I just got tired of being afraid.
หรือ ว่าฉันอาจจะเหนื่อยที่ต้องอยู่ตรงนี้ เอ๊ะแล้วเรากินอะไรเนี่ยเงาะกระป๋องแล้วทุกคนครับ เงาะกระป๋องจะจัด
It's been a week now,
เนี่ยเราเที่ยงตลอดเลยอ่ะ
the longest in 30 years.
มันหยุดมา30มันหยุดมา1 อาทิตย์แล้วนะ
I'm done waiting.
ฉันเบื่อที่จะรอแล้ว
I have to leave
ฉันต้องไป
while I still can.
ในเมื่อยังมีโอกาสอยู่ โอเคครับเปิดครับได้เวลาไปกันเถอะ ไม่รู้ว่าคุณปู่วอลเตอร์เนี่ยแกคิดอะไรต้องไปหลบในนี้นะ แกบอกว่ามีสัตว์ประหลาดเหรอ จริงดิ คุณปู่เป็นไรไหมเนี่ย อุ้ยทุกคนดูดิ
I know it's out there somewhere.
ฉันรู้ว่ามันต้องอยู่ข้างนอกที่ไหนสักที่ มันยังอยู่
Whatever killed Barbara
มันอาจจะฆ่าบาบาร่า
and Molly
อะไรที่ฆ่าบาบาร่าก็ตามหรือมอลลี่
and Calvin.
แล้วก็คาวินด้วย โอ้
Maybe this is all a mistake.
มันอาจจะเป็นความผิดพลาดก็ได้ เดี๋ยวคือ
But I need to stop living the same day,
ทุกคนที่โดน ฉันต้องหยุดที่จะอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน
even if it kills me.
แม้ว่ามันอาจจะฆ่าฉัน เฮ้ย เดี๋ยว
Whatever's out there,
ที่พูดชื่อมา นี่อุบัติเหตุหมดเลยนะ
I want you to know I'm ready for it.
แม้ว่ามันจะอยู่ที่ไหนข้างนอกสักที่หนึ่ง
I'm going to appreciate all of it,
ฉันพร้อมแล้ว
especially the food.
ฉันพร้อมรับมันทุกอย่าง
I don't mind if I only have a year left,
เฮ้ย โอเค
or a month,
ฉันไม่ซีเรียสหรอกนะว่าฉันจะมี
or a single week.
อายุอีก ไม่กี่ปีหรือไม่กี่เดือน
I'd be happy with one new day.
หรือไม่กี่สัปดาห์ ฉันก็ยังมีความสุขที่จะได้
I can already imagine the sun on my face.
มีชีวิต อยู่ อ้าว เดี๋ยวตะกี้รถไฟป่ะทุกคน What? แล้วเราก็จด บันทึก ครับ
Walter died when I was 6.
วอลเตอ ร์ตุยตอน
I can't believe my mom never told me he was down here.
ที่ฉัน 6 ขวบ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ไม่เคยบอกฉันว่าเขาอยู่ล่างนี้มาตลอด โอ้เขาแอบมา30 ปีเลยเหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวเกิดกี่ปีวะ52 ปี โอ้โห30 ปีเลยเหรอคุณมี เกินไปเปล่า แล้วประเด็นคือ
I'm sure my mom was trying to protect me.
อะไรอ่ะ ฉันรู้ว่าแม่ฉันพยายามที่จะปกป้องฉัน ไม่คือเคลียร์เรื่องนี้ก่อนคือผมงงมากเลยเว้ยต้องพูดก่อนว่าคุณปู่วอลเตอร์คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ บาบาร่านะครับผมได้เสียชีวิต เพราะว่าจากอะไรก็ตามแล้วแต่นะที่เราดูการ์ตูนเมื่อวานนะแล้วก็หลังจากที่เขาได้อายุประมาณสัก20ป่ะไม่แน่ใจอะประมาณนั้นนะเขาก็มาอยู่ที่นี่เลยแบบลงมาข้างล่างเลย โดยที่คิดว่าที่คนในครอบครัวหรือคนในตระกูลเนี่ย ตุยไปทีละรายนะครับก็คืออาจจะเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างนอก ผมก็เลยงงว่าแล้วเขารู้ได้ยังไงว่ามันมีสัตว์ประหลาดคือเขาเคยเห็นเหรอ อยู่ข้างล่างนี้แล้ว ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดทุกวันเวลาเที่ยงเนี่ย มันคือเสียงรถไฟครับ <laughs> มันคือเสียงรถไฟจริงๆเพราะว่ามันการันตีได้เลยพอเขาออกไปปุ๊บเขาโดนรถไฟชนตุยคือที่ผมว่าที่รถไฟมันหยุดไปช่วงนึงเนี่ย อาจจะไม่มีผู้โดยสารหรืออาจจะเปลี่ยนราง โอ้ยโซเกโนบอเจ้าวอลเตอร์ ถ้าสรุปอย่างนี้ได้นะผมว่าเคลียร์แล้วแหละทุกคนครับ วอลเตอร์ ผู้พิชิตรถไฟ ไม่น่าเลยวอลเตอร์เอ้ย คือมันไม่มีสัตว์ประหลาดอาจจะกลายเป็นแบบว่าความฝังใจของวอลเตอร์ก็ได้นะที่แบบ ใครนะพี่สาวใช่ปะตุยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไปเองเลยครับ ก็น่าสงสาร
Maybe she was afraid I'd end up like Walter.
ครับ หรือว่าแม่ก็อาจจะกลัวว่าฉัน อาจจะ
But if she never told me about an uncle under the house,
มีจุดจบเหมือนวอลเตอร์ แต่ คือทำไมเธอไม่เคยบอกเลยล่ะ
I can only imagine what else she was hiding.
แต่ว่าต้องมีบางอย่างที่เธอปิด ไว้
I don't want to make the same mistakes she made.
อีกแน่นอน ฉันไม่อยากที่จะ สร้างความผิดพลาด
Trying to bury something that's still alive.
แบบที่แม่ฉันทำ พยายาม ที่จะมีชีวิต โอ้ my god ทุกคนเรากระโดดลงมาแล้วที่ไหนเนี่ย รถไฟ
Now that there's only one of us left, or maybe two,
ที่เดียวกันเลย โอเค ตอนนี้ก็อาจจะเหลือ หนึ่ง
I thought it was time I heard the stories for myself
คนที่เหลืออยู่ก็คือฉัน หรือสองรวมลูกด้วยโอ้โอเค
and found out what happened to everyone else.
นั่นมันน่าจะได้ เวลาแล้วที่ฉันจะได้ยินเสียงของตัวเองยินเรื่องราวของตัวเอง
But now I'm worried the stories themselves might be the problem.
แต่ตอนนี้ฉันเกรงว่าเรื่องเล่าทุกอย่างนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาของตัวเองก็ได้
Maybe we believed so much in a family curse that we made it real.
หรือบางที เราควรจะเชื่อว่าครอบครัวเราถูกสาปมันอาจจะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราแต่งขึ้นมาเองทั้งอย่าง นี่ครับอันนี้วอลเตอร์แน่เลยนั่น เฮ้ยมีสองที่นะที่ เป็นเหมือนที่เชิดชูของวอลเตอร์นะฮะ อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นเหมือนซากอะไรสักอย่างครับไม่แน่ใจนะ อุ้ยทางนี้มีทางไปต่อเว้ย ไหนเราก็ต้องไปสำรวจสิ ครับเรามัน
I don't know if I should even be writing this.
ฉันไม่รู้ว่าฉันควรเขียนเรื่องแบบนี้ไหม แล้วเรากำลังเดินไปไหนครับเนี่ย โอเค ตรงนี้ รู้สึกโอ้
Maybe it'd be better if all this just died with me.
เงียบเหงา มากเลยอะ หรือว่ามันจะดีสักกว่าที่มันจะตายไปพร้อมกับฉัน หมายถึง เรื่อง ราวของครอบครัวเราใช่ปะ
But I thought you should know about your family.
แต่ว่าฉันก็อยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน
And the history you're a part of.
อาจจะเป็น
Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now.
ประวัติศาสตร์ แล้วเอาจริงก็อาจจะ ก็คือถ้าปะติดปะต่อกันได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีมูลอะไรบางอย่างที่ แต่ผมว่านะคือบางทีคนเรานะเว้ยคิดว่าเราอาจจะ ตุยพรุ่งนี้พอคิดเรื่อยๆเนี่ยจิตมันจะดาวเว้ย
And when you look at the house, that history of imagination and stubbornness and madness,
เป็น
any of it seems possible.
ประวัติศาสตร์แห่งความ บ้าบ้าบอคอแตก สุดๆโอเคเฮ้ย อะไรวะเนี่ย แปลบอทันเด้อ ออกซับช้าๆหน่อยผมว่าซับมันช้ามันเร็วเว้ยขึ้นอยู่กับเราเดิน
I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it.
เราเดิน แล้วเที่ยวไหน โอเคผมยืนตรงนี้นะผมจะอ่าน ซับทำไมอ่ะ โอเคฉันคิดว่าพวกเรานั้นถูกห้อมล้อมโดยความตายมาตลอดแล้วเราทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนั้น ใช่ครับสักวันหนึ่ง
What kind of family finishes building a cemetery before starting the house?
ทุกคนก็ ต้องจากโลกนี้ไป หวนคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เป็นครอบครัวประเภทไหนกันที่สร้างหลุมศพเสร็จก่อนที่จะสร้างบ้าน <laughs> ผมไม่ได้อยากขำเลยแต่ <laughs> เออว่ะจริง
It's embarrassing for me to admit this, but
คือเป็นตระกูลนี้อย่างเดียวเลยนะโอ้โหสงสัยกลัวคำสาปกันจัดอะแบบว่าคิดว่ามันคือเรื่องจริงกันแล้ว
the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one.
แน่ๆก็เลยสร้างหลุมศพก่อนเลย อุ้ย หลุมศพสำหรับสัตว์เลี้ยงเห
Three of the gerbils were mine, and two had been my fault.
รอ 3 อันคือของฉันแล้วก็2อันคือตุยโดยความผิดฉันอ้าวเราไปทำอะไรอ่ะคือมันคือแฮมสเตอร์เหรอตะกี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะแฮมสเตอร์เหรอหนูเหรออะไรวะ2อันคือ2ตัวครับเลี้ยงไว้5ตัวอีก2ตัวคือความผิดฉัน
Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery.
เผลอ ไปนั่งทับเหรอหรือ นั่งทับน้องเหรอสเวนสร้างบ้านแล้วก็สร้างอุ้ยสร้างนี่ด้วยเหรอจริงดิโอ้สร้างหลุมศพให้ลูกตัวเองแล้วก็มีหลุมศพตัวเองกับอีดี้ด้วยครับเป็นคุณปู่ทวดนะกับคุณยายทวดนะโอ้ยคุณปู่ทวดเราคือสร้างไว้หมดเลยโคตรจะดีใจป่ะวะสร้างหลุมศพให้แบบว่าลูกหลานตัวเองครับโอ้โหมันเป็นเรื่องที่
I'm sure Odin's monument had been Edie's idea.
ค่อนข้างจะ ฉัน แน่ใจว่า
My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away.
โอดิน อ่านไม่ทัน โอเคฉันคิดว่าแม่ฉันพยายามที่จะ move on แล้วแต่ว่าอีดี้ไม่อ๋อสำหรับบ้านเหรอเรื่องบ้านปะเรื่องบ้านโอดินกับปู่โอดินใช่ ไหมไม่ใช่ปู่โอดินเขาเรียกว่าต้นตระกูลเลยแหละ
She could see it poking out of the water at low tide.
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวใช่อย่างที่ผมคิดป่าวะใช่อย่างที่ผมคิดปะทุกคนผมเริ่มรู้แล้วผมเริ่มจำได้บางอย่างลองซูมไปดูดิซูมไงวะโอเค
Edie said she dreamed about the old house every night.
อ้าวบ้าน เก่านี่วะ โอ้อีดี้บอกว่าบ้านน่ะมันมาเข้าฝันทุกคืนเลยเห็นบ้านในฝันแน่อ๋อนี่คือบ้านเก่าของตระกูลเราไงที่จมน้ำครับโดนคลื่นซัดก็เลยต้องมาสร้างบ้านที่ก่อนนี้แบบว่าหมายถึงอพยพกันมาโอ้แต่บางอย่างก็เหมือนเอามาจากบ้านเก่าด้วยนะใช่ใช่ตามนั้นเลยเอาล่ะไปไหนต่อเอ่ยเฮ้ยโหทางน่ากลัวจังทางน่ากลัวจุงกระเบยอ่ะโอเค
Edie's side was always easier for me to understand.
ไปทางไหน ต่อนะ ในข้างของอีดี้นั้นฉันว่ามันง่ายกว่าที่จะเข้าใจนะเอ๊ะ จริง
But the older I get, the more I can see where my mom was coming from.
เวลา ฉันโตขึ้นฉันก็ได้รู้ว่าแม่ฉันต้องเผชิญอะไรบ้าง โอเค
Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers.
แม่
She was just trying to do better.
พ่อของ แม่ฉันพยายามที่จะปกป้องพยายาม strict อ๋อ ก็คือแซมใช่ป่ะ อ๋อ สรุปแซมเป็นแม่ไอเป็นพ่อของดอนปะอ๋อเหรอ โอเค ก็คือคุณปู่เรานั่นเองครับ คุณแซม พยายามที่จะ strict แต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยลูกทั้งสองได้นะฮะ โอ้กัสฟรินช์นะครับ กับเกโกรีฟรินช์โอเค ต้องผมพยายามปฏิปต่ออยู่ครับตอนนี้ พยายามแปลให้ทันด้วย
She lost two of her brothers, just like I did.
เธอเสีย
I get why she tried so hard to protect us.
พี่ น้องทั้งสองคนเหมือนที่ ฉันเป็น เออ เธอก็เลยพยายามทุกอย่างที่จะปกป้องฉัน ปกป้องทุกคน
We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone.
เราไม่เคยเจอร่างของเมล ตันเลย เพราะว่าเมลตันหายไปนะทุกคนนะ แม่ก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์ไว้แทนเหรอ แต่ไม่รู้ว่าเมลตันหายไปไหนครับเพราะอยู่ดีๆเมลตันก็หายไป อาจจะ มีเงื่อนงำนะครับอันนี้
There's so many things I wish I could ask my mom now.
ยังไม่คลี่คลาย
Part of me thinks this is what she wanted all along.
เฮ้ย เอาจริงมีหลายอย่างที่ฉันอยากจะถามแม่ตอนนี้เลย
For me to come back someday
อาจจะเป็นบางส่วนที่ฉันอยากจะรู้มานาน
and find everything out for myself.
หรือว่าแม่อาจจะรอให้ฉันมาค้นพบเองก็ได้ จริงเป็นไปได้ แล้วทำไมต้องเป็นเราเนี่ย โอ้โห แล้วเราท้องอยู่ต้องมานั่งปีนป่ายครับ โอ้โหอ๋อหนักหนักพุง
But looking back on it now,
โอเค แต่พอย้อนมองกลับไปแล้ว อะไรหรือ อะไรย้อนมอง กลับไปแล้วอะไร
if she told me there was going to be so much climbing,
ต่อ ถ้าเธอบอกก่อนว่าจะมีการปีนป่ายเยอะขนาด
I never would have come when I was 22 weeks pregnant.
นี้เนี่ย ฉันคงไม่มาตอนที่ท้องไปได้แล้ว 22 สัปดาห์หรอกนะ โอ้ย ใครจะไป โอ้ย ระวังเด้อ คือน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเราไง ลูกเราด้วยนะ 22 สัปดาห์แล้วเยอะแล้วนะ แล้วทำไมเธอไม่ มาตอนที่
I never met Grandpa Sam, but
แบบว่าเธอคลอดแล้วล่ะ
I think he and my mom had a lot in common.
เธอ ทำคลอดก่อนก็ได้นะ คุณแม่ แต่ไม่เคยเจอปู่แซมเลยนะ จริงเหรอ ก็จริง ก็อาจจะจริง
They were both pretty intense.
โอเค โอเค เพราะว่าเขาเป็นคน strict มาก จากที่แม่เล่าอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ อุ๊ย อันนี้น่าจะปู่แซมกับคุณแม่แน่เลยทุกคนดูดิ ใส่แว่นด้วย อาจจะใช่หรือไม่ก็เป็นพี่น้องของแม่นะฮะ อุ๊ย ทำไมปู่แซมเท่จังวะ US Marine ด้วยอ่ะ ของจริงปะเป็นทหารมาก่อนทุกคนครับ โอ้
Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera.
แซม ชอบถ่ายรูปมากเขาใช้เวลา ทั้งชีวิตเพื่อถ่ายรูป
I guess we're all afraid of something.
แต่ว่าแม่ก็ไม่ค่อยอยากที่จะถ่ายรูปสักเท่าไหร่ เป็นคนกลัวกล้องว่างั้น โอเคตามนั้นนะ ผมว่าเราควรเช็ครอบห้องก่อน ผมยังไม่อยาก อ่านตอนนี้ครับอ่านปุ๊บเดี๋ยวน่าจะ
Instead of hiding from death,
เข้า
Sam seemed to go out of his way to meet it.
flashback เออฉันว่า เอาง่ายๆครับคือแซมเนี่ยชอบถ่ายรูปเป็นคุณปู่ที่ชอบถ่ายรูปมากๆมากมายอันนี้ตั๋วใครเนี่ย air ticket เหรอ K เหรอเอ๊ะ K คือใครวะอ๋ออาจจะเป็น K กับแซมไหมฮะทุกคนครับ K นี่คืออาจจะเป็นภรรยาของแซมนะ เออภรรยาของคุณปู่ อ๋อ ตั๋วเครื่องบินอะไรไม่รู้ครับบินไปออคัสไอซ์แลนด์ หรือว่าบินไปไหนอะ ไม่แน่ใจครับทุกคนครับ โอเคตามนั้น น่าจะหมดแล้วปะเดี๋ยวเราเข้าไปดู flashback กันดีกว่า เพราะว่าทุกอันมันต้องมีครับ <laughs> อันนี้ก็ติดกาวเหมือนเดิมนะเราลักลอบเข้ามา เอาจริงแม่น่าจะให้กุญแจเรานะเราจะได้ไม่ต้องแบบปีนป่ายปีนโป้งอะไรกันขนาดเนี้ย อุ้ยดูดิกล้องสะสมปืนด้วย เต็มเลยอ่ะ น่าจะชอบประจนภัยด้วยนะครับอุ้ยกวาง ล่าสัตว์ด้วยเหรอ ไปลุยครับ ไหนดูสิ คุณปู่แซมเก็บอะไรไว้ โอ้ แน่เซลฟี่แบบ Gen Z ธรรมดาซะที่ไหนเล่าอ้าวถ่ายใครอ่ะ ถ่ายใครอ่ะลูกใครไม่รู้ครับอุ๊ย
Dawn, I promise,
ดอน
you'll never forget this weekend.
ฉันสัญญาเลยนะ
Yes, sir. These memories are going to last a lifetime.
ได้ เลยครับ
Hmm?
ความทรงจำพวกนี้จะอยู่ชั่วชีวิตเลยล่ะ อะไรอ่ะ
Am I gonna have to shoot anything?
เดี๋ยว เราผมนี่หนูต้องยิงอะไรไหมเนี่ยนี่มันเป็นนักทริปล่านะมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged.
เอแล้วเราเป็นใครเนี่ยตอนเนี้ย ทุกคนครับ เอา
Shouldn't we be leaving?
เราถ่ายรูปเบอร์ จัด
Just want to get a shot of you, Dawn, then we can take off.
เออ แล้วเราจะไปได้ตอนไหนอ่ะก็ให้หนูฝึกยิงก่อนแล้วค่อยไป แล้วหนูต้องถ่ายอะไรอ่ะคือหนูงงอุ๊ย เดี๋ยว
What?
เอ๊ะอะไร ไม่รู้อะไรแหละแต่ถ่ายเลย
Perfect.
<laughs> perfect อ๋อสรุปตอนนี้เราเล่น เป็น
It's gonna rain the whole weekend, isn't it?
มันจะฝนตกตลอดทั้งฤดูเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋ออันนี้เราน่าจะเล่นเป็น คุณปู่แซมอยู่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าตะกี้คือใครนะ ตะกี้คือแม่เราปะ เอออาจจะใช่นะเป็นไปได้ ควรถ่ายไหมเนี่ย
Please just take the damn picture.
ถ่ายให้หมด
Hey,
โอ้ยถ่ายรูปสักทีได้ไหมเนี่ย
language.
เอ้ยเราบอกคำพูดหน่อยไหนวะถ่ายตรงไหนอะอ๋อโอเคโอเคโอเคโทษ โทษโทษโทษ
I will never forget this weekend, Dad.
เออ
That's the spirit.
อย่าลืมที่นี่เชียวนะช่วงเวลานี้นะไม่ลืมอยู่แล้ว นี่ไงถ่ายไป
Okay, got it.
โอเคได้แล้ว
I'm gonna take some pictures, okay?
<laughs> เอา มือมาปิดด้วย เอาหนังสือมาปิด
Just be careful. That camera's older than you are.
ระวัง ด้วยนะ กล้องนั้นเก่ากว่าลูกอีก เออ ไหนวะ ทุกคนครับ อุ้ยถ่ายนกไหม ถ่ายนกสวยจัดนี่ไงโอ้โห
Aw. You're right, Dad. It's starting to clear up.
อ๋อ
Still freezing, though.
สุดยอดเลยพ่อรู้สึกว่ามันจะเริ่มแบบเคลียร์ขึ้นแล้วอะตอนเนี้ย กล้องมันใส่กิ้งใส่วิ้งเลยอะ โอ้ซูมดีนะเนี่ยทำเป็นเล่น
Definitely should not have drunk all that coffee.
แล้วกล้อง อย่างเก่า โอเคถ่ายไว้จึบ ถ่ายทุกอย่างครับ ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้าถ่าย
Hold still while I take a...
Hey!
เฮ้ย
<laughs> That's a keeper.
นี่แหละรูปเด็ด <laughs> อ๋อเราเล่นเป็นดอนเหรอเมื่อกี้เรา เล่นเป็นคุณแม่ครับ
I'm just saying,
ถ่ายรูปคุณปู่
I'm not always going to be here, Don. You'll need to remember this stuff,
พ่อจะไม่พูดแล้วนะดอน
if you want to survive.
I'll be fine, Dad.
ลูกต้องเรียนรู้ พวกนี้ไว้ นะ
You know who else thought he was going to be fine?
เวลาพ่อไม่อยู่ลูกจะได้ดูแลตัวเอง ได้
Some guy who died.
Don, I'm being serious.
ดอนพ่อจริงจัง
I know, Dad. You're always serious.
รู้นะ พ่อก็จริงจัง ตลอดนั่นแหละ
Doesn't being out here make you want to chill out?
Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years.
แต่เรามา เที่ยวกันไม่ใช่หรอ โอ้ยพ่อบทอะไรเนี่ยไม่ถ่ายเลยถ่าย ทำไมมันกล้องมันซูมยากจังโอเคได้แล้ว รูปเด็ดเจ็ดสี
Don, don't you think you could find something more interesting to photograph?
ลูกควรหาอะไรที่มันน่าถ่ายมากกว่าพ่อนะตอนนี้ นี่ไหม ตกปลา
Last time I was with my brother Calvin. Man,
พ่อมาครั้งสุดท้ายกับคาวิน
that was a great trip.
มันดีมากเลยนะ โอ้คา วินเหรอ
Your grandpa Sven taught us how to fish,
โอ้โหนานมากแล้วดิ ครับ
how to build a fire.
ปู่ลูกน่ะ บอกเกี่ยวกับ การตั้งแคมป์เนี่ยนะ
We found an old logging trail.
หรอ
There were deer everywhere.
โอเค เดี๋ยวนะ เราควรถ่ายอะไรดีทุก
I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time.
คนครับผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะถ่ายอะไรดี โอเค อุ๊ยนั่นไงเจอแล้ว
Dad!
เฮ้ย
Good eyes, Don.
ต้นกวาง โอ้โหตาดีมากดอน นั่นแน
Before you take the shot, let me get a picture of you.
่ โอเคก่อนยิงเดี๋ยวถ่ายรูปมันก่อนนะเฮ้ยเราต้องยิงน้องเหรอไม่เอาดิ แล้วกล้องซูมยากจัดเดี๋ยว มันคือเวลาซูมออกเนี่ยทุกคนครับมันจะเห็นง่ายกว่าไงประเด็นอะ โอเค นอนอยู่ไหนอะ นอน
Dad,
อ๋อถ่าย
I...
Just breathe.
พ่อหนู
Turn off your imagination.
หายใจ
Focus.
ไม่ต้องไปจินตนาการอะไรทั้งนั้น ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
Let me get behind you.
โอเคเดี๋ยวให้พ่อสอนนะ ให้พ่อช่วย
Do I have to do this?
อึ๊บ หนูต้องทำอย่างนี้จริงๆ เหรอ
Don, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong.
ตอนลูกไม่ต้องทำอะไร เลย ลูกแค่ต้องอยู่รอด แล้วลูกต้องแข็งแกร่งขึ้น โอเคทุกคน
Now keep yourself squared up, elbows down,
เอาไงอะ โอเค
like we practiced.
ตั้งกล้องงั้น แหละถูกแล้ว
Whenever you're ready.
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เอาเลย3 2 1ปิ้วอ้าว
Great shot, Don!
ลั่นตอนเรากดดอกโอ้โหดีมากเลยดอนโดนเต็มๆเฮ้ยอ้าวนานเห็นไหม ดูดิลูกนั่งร้องไห้เลยเนี่ย โอ้ทำไมทำงี้อ่ะ
I'm proud of you, Don.
เนี่ย
Always remember that, okay?
พ่อภูมิใจมากเลยดอน จำไว้นะโอเคนะ อุ้ยทำไมบังคับอย่างเงี้ยแย่มากเลยอ่ะ โอ้อ้าวแล้วไปไหนแล้ว เอ๊ะ
Sorry, Don, just gotta reset the timer.
โอเคเดี๋ยวขอตั้งเวลาแป๊บนึงนะดอน โอเคตั้งเวลา อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ตั้งเวลาเสร็จยังครับอ๋อคือผม <laughs> ต้องขยับโอเค ก็ตกใจหมดทำไมเขาอ๋อ โอเคครับชืบขึ้นไป ตั้งเวลาแล้ว แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ
Dad, it's twitching. I think it's
พ่อหนูว่ามันยังขยับอยู่เลยอ่ะโอ้
That's totally normal, darling.
ยเป็นปกตินะลูกไม่
Just focus on the camera.
เห็นเป็นไรเลย
Try not to think about it.
Dad!
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวตั้งเวลาซะไม่ดิบดีเป๊ะเลย อะไรวะนี่ โอ้แล้วนี่คือสาเหตุที่แซมไปครับ
Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me.
โอ้ย เอาจริงนะจากทุกเรื่องราวที่แม่ไม่ได้บอกเนี่ยเรื่องเนี้ยอยากให้แม่บอกมากที่สุดเลย แม่ไม่เล่าอะไรเลยครับ แม่ปิดบังทุกอย่างอาจจะกลัวแหละ เพราะว่า ตระกูลนี้นี่ อยู่ล้อมรอบจริงๆครับความตุย แต่ทุกคนก็ต้องตุยอยู่แล้วอะไม่ช้าก็เร็วครับ <laughs> นะแต่เราแค่ใช้ชีวิตอย่าประมาทก็พอครับนะ คมกริบ เอาละได้เวลาไปห้องต่อไป เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะห้องซักผ้าเหรอ ห้องใต้หลังคานะเนี่ยรู้เปล่า
After Sam died, my mom and Edie got really close.
หลังจากที่ปู่แซม
They'd both lost a lot.
จากไปแล้ว แม่กับอีดี้ก็สนิทกันมากขึ้น อาจจะทั้งคู่เสียมาเยอะแล้วมั้ง เป็นไปได้ เพราะว่าอีดี้ก็เสียลูกเสียหลาน แม่ก็เสียลูกเสียพ่อโอ้โห เป็นเรื่องที่ทำใจค่อนข้างยากนะครับ การที่เราจะปล่อยวางจากเรื่องเรื่องหนึ่งแต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ครับสักวันหนึ่งเราก็ บางทีเวลาอาจจะเยียวยาทุกสิ่งครับ ไปอะไรเอ่ย เคกับแซมเหรอ เนี่ย เคกับแซมจะกับคอร์ดอุ้ยขึ้นศาลเหรออ้าวหย่ากันเหรอ divorce ทุกคนครับ หย่ากัน
Dear Kay,
อ้าว
do you remember the way Gregory used to laugh
จำได้ไหม ว่าเกรกอรี่เวลาเขาหัวเราะนั้น
when he thought he was alone? Like
คือเขาหัวเราะอยู่คนเดียวอ่ะ
something funny was happening, but only he could see it.
คือ อาจจะเป็นบางอย่างที่เขาเห็นแค่คนเดียวก็ได้ เอ๊ะ อ้าว
I think he saw things the rest of us don't.
เราเป็นใคร เนี่ย ฉันคิดว่าเขาน่าจะเห็นแต่ว่าเราไม่เห็นเกรกอรี่เหรอเราเล่นเป็นเกรกอรี่ปะใช่หรือเปล่าเอ่ย โอ้โหโอ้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 ว้าวสนุกมากเลยโอ้กระโดดกดกระโดดไปเลยโอ้ว้าวนี่ไงทุกคนเกรกอรี่จริงด้วย ทางขวามีเขียนชื่อเกรกอรี่อุ๊ยทุกคนครับเราสามารถบังคับ <laughs> นี่กับพ
Time's over, Gregory. It's time.
ลังของเด็กทำได้ทุกอย่างอ่ะอ้าว
Hold on, sweetie.
โอเคเวลาว่ายน้ำของเด็กจบแล้วนะลูกเกรกอรี่ได้เวลาอ้าวแล้วใครเรียกแม่ไปอ่ะ
Hello?
สวัสดีค่ะ
Sam, I told you I don't want to talk right now.
แซม ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยากคุยตอนนี้ไม่รู้แม่แต่ผมจะกระโดดก่อนนะแม่คุยไปก่อนเลย นะ
I wonder what he saw.
โอ้ ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรนะ
What his world was like.
ไม่รู้ว่าเห็นอะไรแต่โคตรเท่อะตอนนี้ป้าดา ป้า เขาอยู่ในโลกของเขา ใช่ผมอยู่ในโลกของผมนี่แหละ ไงล่ะโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวมีอีกอันนึงยังฟองปุ๊กป่องอยู่เลยป่องนี่ เก็บครบเก็บ
He reminded me so much of God.
ครบโดดนี่ เขาทำให้ฉันคิดถึงคาวิน
Lost in his imagination.
หลงไปในความคิดของตัวเอง
Whatever it was he saw,
สนุกจังเลย ไม่รู้ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาเห็น
sure made him happy.
นี่ไงเอาให้หมดมันน่าจะทำให้เขามีความสุขแน่ๆแหละ ใช่มีความสุขมากๆเลยตอนนี้อยู่กับโอ้โห ตอนเด็กนี่เราก็จินตนาการกันแบบนี้จริงๆนะครับคือมันเหมือนทุกอย่างขยับได้อะทั้งที่ทุกอย่างมันแบบ มันอยู่เฉยๆของมันนะ เนี่ยกบไปกัน แล้วนี่คืออะไรอะเรา <laughs> เละหมดอะผมเล่นเละหมดอะมาดิ เกโกลี่ลงมาให้หมดเร็วอ๋อปลามือหัวทุกคน ปลามือหัวอึ้ง อะไรอยู่วะน่ะทุกคนครับ ปึ๋งอุ้ย
I know how silly it sounds.
อุ้ยสบู่ ว้าว เอาสบู่ลงมาด้วย ฉันรู้ว่ามันฟังดู แปลกแค่ไหน
That I worried about a baby being too happy.
ฟังดูเห็นแก่ตัวแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าที่ฉันแบบว่ากังวลเกี่ยว กับเด็กที่มี
But I could feel him slipping away.
จินตนาการของตัวเองเนี่ย แต่ฉันมีความรู้สึกแปลกๆมีความ รู้สึกกังวลต่างแปลกๆอ่ะ
Sorry about that, Gregory.
I know you did everything you could.
ขอโทษ นะเกโกรี่ อ้าวแม่ได้ทำดีทำไมอ่ะ
Maybe if I hadn't called that night.
ถ้าฉันไม่โทรหาเธอวันนั้น ฮะทำไมอ่ะ
It.
เอ๊ะโทรหาเธอวันนั้นเหรอ
Hold on, I don't want Gregory
กระโดดต่อ <laughs> ไม่รู้ไม่มีน้ำผมก็กระโดดได้ แป๊บหนึ่งนะฉันไม่อยากให้เกลลี่ได้ยินเรื่องนี้ ไม่อยากให้เกลลี่ได้ยินเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรเรา combo กับปลาวานนะครับน้องวาน combo กับน้องวานอะไรอ่ะ
I wish he could have told us
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว ฉันอยากให้เขาบอกเรานะ
about the world he saw.
เกี่ยวกับโลกที่เขาเห็นเพียงคนเดียว เดี๋ยว เอ๊ะกระโดดเล่นก่อนดีกว่าไม่คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้
Hey, there's so much I don't understand about Gregory.
ยเดี๋ยวสูงไปแล้ว โอเคมันมีหลายอย่างเลยที่เราไม่ได้ เข้าใจเกี่ยวกับเกรกอรี่
About everything.
ทุกอย่างเลยก็ได้นะเอาจริงอ่ะ อ้าวสรุปเดี๋ยวเรากลายเป็นกบเหรอ อ้าวทุกคนเรากลายเป็นกบแล้วเกรกอรี่กลายเป็นกบทุกคนครับ เกรกอรี่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
But I know what happened wasn't your fault.
กลายเป็นกบ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดเธอเลยนะโอเค นั่นแล้วใครดึงออกแม่ดึงออก อ่ะผมเป็นกบอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
I'm sure he's happy.
แต่ฉันต้องแน่ใจว่าเขามีความสุข อย่างแน่นอน
And he'd want you to be happy too.
แล้วเขาก็อยากให้คุณมีความสุขด้วย
Good luck, Kay. Love, Sam.
โชคดีนะเค ด้วยรักจากแซม อุ้ยแปลว่านี่เขียนถึงเคครับ โอ้ แปลว่าเกโกรี่เนี่ยคือจมน้ำครับตั้งแต่เด็กเลย โอ้โห1 ปี เอาจริงนะถ้าผมเป็นครอบครัวเนี้ยผมก็อาจจะคิดว่ามันเป็นความสาปจริงๆก็ได้นะคือ มันเรื่องทุกอย่างอะมันบังเอิญมากเลยอะ อุ้ย คืออ๋ออันนี้กัส ดอนแล้วก็เกโกรี่ครับทุกคนครับโอ้ แล้วมีแบบ อาหารมีนู่นนี่นั่นโอ้นี่เลี้ยงแบบทหารเลยปะเนี่ยคุณพ่อ ผมขอทัวร์ห้องนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหยังไม่ได้ทัวร์เลยตอนแรกเศร้าจัด โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ มีโอ้โหตื่นกี่โมง วางเวลาไว้หมดเลย รูทีนทุกอย่างครับ เลี้ยงแบบทหารเลยโอ้ก็ว่าทำไมเขาบอกว่าเหมือน พ่อเขาค่อนข้าง strict นะครับเชื่อละเชื่อมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของกัสนะครับทุกคนครับก็ขอตัดจบ part ที่3ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ตอนนี้เรื่องราวมันก็ชักจะเริ่มเข้มข้นไปอีก step หนึ่งแล้วนะทุกคนนะแต่เราก็ต้องมาดูกันต่อว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนกันสำหรับเกมนี้เพราะฉะนั้นนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาด part ใหม่ๆนั่นเองและอยากให้ดู part ใหม่ไวๆเนี่ยหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรก็ตามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะผมอ่านทุกคอมเมนต์อย่าง แน่นอนสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะครับก็อย่าลืมที่จะ happy every time feel good every day แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบุยบุยบีบีบาย